รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับน้องอ้อนครับ อาชีพจริงๆแล้วคือ
เป็นนักร้องแต่วงค่ะ ตอนนั้นหนูเรียนจบป .6 อยากจะเรียนต่อเหมือนคนอื่นๆ แต่แม่ไม่ให้ไปเรียน
หมายความว่าหนูอายุ12ปีอยู่ป .6 กำลังจะขึ้นม .1 แม่จับให้หนูแต่งงานโดยที่ไม่บอกอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ ก็คือแม่บอกว่า แต่งแต่งไปเหอะแล้วค่อยว่ากัน หนูก็คือคิดอย่างเดียวเลยว่า หนูไม่อยู่แล้ว
หนีจากบ้านเลย
หนู ตรงบขสจะมีตลาดพวกรถเข็นผักอะไรเงี้ยเขาเหลือเขาก็ทิ้งแกงไว้ให้ แต่แกงนั้นบางทีบูดค่ะ หนูก็กิน วันนั้นฝนตกมากก็ไข้ขึ้น ก็เป็นลมอยู่บนสะพานนะคะ มารู้อีกทีมาอยู่เหมือนเป็นบ้านพักเด็ก เป็นศูนย์คุ้มครอง ค่ะ ศูนย์ประชาบดีอะค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่หนูน้อยใจก็คือ ทำไมตอนนั้นนะเราหนีออกมาแล้ว ทำไมทำให้แม่ลำบาก หนูน้อยใจที่หนูเลี้ยงแม่ไม่ได้
ขอวงล้อแจ้งเกิดเดี๋ยวนี้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วหมุนเลย พี่ดาวไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจยา
เมื่อวานนี้น้องอ้อนได้โชว์เสียงร้องที่จะมาถล่มดาวไปแล้ว ไปดูกันต่อว่าผู้สาวขาเลาะในแบบของคุณแจ็คกี้จะสามารถปกป้องศักดิ์ศรีของบัลลังก์ดวงดาวของเราไว้ได้หรือไม่
ใครเต้นช่วยกันเต้นด้วยนะคะ
เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกการบ้านบ่เคยมีก็สอบสิออกบทไหนยังบ่ฮู้แต่ที่ฮู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด เพียงจอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่น้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่เธอผู้สาวขาลอ อยากเป็น ถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่เธอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอาย ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เพลงนี้พูดได้คำเดียว น่ารักค่ะ พี่ว่านะมันจะไม่มีอะไรเหมาะกว่านี้เพราะว่าพี่ก็ทำพิธีกรเดี่ยวมานานมากมายืนข้างๆพี่พิธีกรพี่ทุกคน
นี่เอาจริงๆนะภาพองค์รวมในวันนี้นะถามว่าเพลงนี้หนูร้องเหมือนลำไยเหมือนเจ้าของไหมไม่เหมือนเลยนะก็คือมันมีความเป็นตัวของหนูหมดเลย
พี่ถือว่าวันนี้เราได้ฟังแบบว่าผู้สาวขาเลาะอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันที่หวาน
เรียบร้อยเพราะฉะนั้นน้องอ้อนขามาเลย สองสาวสองสไตล์นะครับน้องอ้อนจะสามารถถล่มดาวได้หรือไม่แล้วเราก็คว้าเงิน 5,000 บาทไปนะขึ้นอยู่คณะกรรมการทั้งนั้นเลย
พี่โน่ครับ
ครับผม
น้องอ้อน จะแพ้ชนะไม่เป็นไรผมได้ค่าเกมไป 2,000 ใช่ไหม
เกมนี้มีชื่อว่าเกม 10 คุณสมบัติผมจะให้คณะกรรมการทั้ง 3 ท่านเป็นคนใบ้นะครับเอครับคุณสมบัติที่ 1 ครับ
ซื้อบ้านให้แม่
จ๊ะอาสยามค่ะ
ผิดครับคุณสมบัติที่ 2 ครับ
เป็นผู้หญิง
ดาวครับ
ใครคะ
ลำไยครับ
ถูกครับ เอาวันนี้รับไป 2,000 บาทจากพีที
ผมได้ค่าเกมไป 2,000 ใช่ไหม
ครับผม
ผมยกให้น้องเขาเลยครับ
มีเงินก้นถุงแล้ว
ไม่แต่ว่าได้จริงใช่ไหม
ได้จริงได้จริง
พีทีเขาให้จริง
คนเราเนี่ยนะ
ใจหล่อมากใจหล่อมาก
ใครๆก็พูดงั้นครับใครๆก็พูดงั้นครับ ไม่มีใครเกทับเหรอครับ
นี่ไงผมอยากจะบอกว่าเขาให้คนเดียวไม่ได้ผมก็ให้ด้วยครับ 2,000 พี่ให้ด้วย
โถอีพวกเนี้ยลมปากมา1,000สดๆเลย มา ไปดาวมาดาว
หนูอ่ะนี่ให้จริงเว้ย
แล้วหนู ไปรับข้างหลังเวทีแล้วลูกนะ
ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ วันนี้ยังเหลือแบบเนี้ยชีวิตรันทดอย่างเงี้ยอีก8คนครับ
พี่ครับไปแตกแบงค์ร้อยให้หน่อย
ให้เลยมอบเองเลยดาวมอบให้น้องเลย เดี๋ยว 2,000 เขาให้ทีหลังนะเดี๋ยวเขาไปรับตังค์มาไหนๆก็ให้แล้วคณะกรรมการครับต้องตัดสินใจแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้ ผู้ที่คว้ารางวัลไปในวันนี้คือน้องอ้อนรับไปอีก 5,000 บาท ก็ยังไงเป็นกำลังใจนะคะอ้อนขาขอบคุณน้องอ้อนอีกครั้งครับ
และแล้วน้องอ้อนนักร้องจากทางบ้านก็สามารถถล่มดาวได้สำเร็จรับเงินรางวัลกลับบ้านไปเลย 5,000 บาทจบการแข่งขันไปแบบสวยงามอย่ารอช้าไปพบกับนักร้องจากทางบ้านคนต่อไปจะถล่มดาวได้หรือไม่ไปดูกัน
มาถึงนักร้องคนต่อไปมาจากจังหวัดพิจิตรครับผมอย่าทำให้คนอย่างเขาต้องโมโหเด็ดขาดพบกับเขาเลยดีว่าชาละวันน้องน้ำโคก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สวัสดีค่ะ ชื่อนายอภิวัฒน์ฉ่ำอินค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำโค้กอายุ 17 ปี มาจากจังหวัดพิจิตรค่ะ
เอ้าสอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ทีละคนเลยไหมคะ
จัดไปค่ะ
ครับผม เชิญพี่ตุ้ยก่อนเลยครับ
เอาออกมาตรงนั้นเหรอ
ออกมาแนะนำตัวครับแบบเขาอะครับ
แนะนำชื่อพี่
ครับ
อ่ะแล้วก็
ชื่อจริงนามสกุล
ใช่
แล้วก็จากปทุมธานี
นี่ประมาณนี้เลยอ่ะ3 4เดินไปเลยค่ะ
แล้ว
เอาเลยพูดแนะนำตัว
สวัสดีครับผมกิตตุ้ยเกียรติกมลจากปทุมธานี
บอยอย่ายอมเขาลูกอย่ายอมแพ้
อ่ะพร้อมไหมคะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ นี่ โอ้โห
ฟานพชัยภูมิชัยภูมิ
แกนี่ไม่ได้เรื่องเลยนี่ ดูนี่ ดูนี่ จังหวัดอะไรคนจังหวัดอะไร
เอาเป็นกรุงเทพครับ
เอาเป็น
หนูให้สุพรรณเลยดีกว่า
เอาเป็นกรุงเทพครับ
หนูให้สุพรรณ
พร้อมแล้ว เริ่ม แนะนำดิบอกชื่อนามสกุล พูดชื่อสิพูดชื่อแนะนำชื่อพอแล้วครับจบแล้วครับไม่มีอะไรครับ หน่อยไหมตะกี้หน่อยไหมอ้าวมา
จริงๆก็ไม่อยากจะสอนสักเท่าไหร่หรอก
แหมพอเป็นผู้หญิงแล้วไม่อยากสอนไปเลยค่ะ
ฟอซ้ายฟอขวาสวัสดีค่ะนางสาวชาคลีนวินช์ค่ะเชียงใหม่
แค่เปิดตัวน้ำโค้กนักร้องจากทางบ้านในวันนี้ดวงดาวทั้ง 4 ก็จัดเต็มทั้งความหล่อความฮาและน่ารักคมขวัญไปแล้ววันนี้น้ำโค้กจะต้องปะทะกับดวงดาวดวงไหนช่วงหน้ารู้แน่